สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันกับ ช่องพังน้องนาตยาแม่วาสนา family นะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอสวัสดีแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ แล้วก็พา เจ้าสาวนะคะมาอาบน้ำมาเดินเล่นนะคะ ดูนะคะ หลังจากอาบน้ำเสร็จนะคะ ก็จะมา เล่นดินนะคะ มาถูต้นไม้นะคะ ขัดเนื้อขัดตัวนะคะ วาสนาบุกเข้ามาในป่าเลยนะคะ โอ้ นี่นะคะเรามาดูใกล้ๆนะคะ พี่นาตยาไปใส่ทางมาเร็วแท้ ว้าย ก็ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ นี่นะคะ พาสาวๆออกมาเดินเล่นนะคะ มาอาบน้ำนะคะ มาขัดเนื้อขัดตัวนะคะ แม่วาสนา นี่เป็นพี่นาตยา นี่นะคะ เขาสบายตัวเขานะคะ เวลาเขาได้อาบน้ำแล้วนะคะ แล้วก็มาถูต้นไม้นะคะ พี่นาตยาก็ถูนะคะ ก็เป็น บรรยากาศนะคะ บรรยากาศยามเย็นๆนะคะ อากาศดีมากเลยนะคะตอนนี้ แต่ว่ายุงจะเยอะหน่อยนะคะ ไม่เยอะหน่อยนะคะ เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นป่าไปหมดแล้วนะคะ ตั้งแต่ไม่ได้ทำงานนะคะ เพราะว่าตอนที่ทำงานก็เดินแถวนี้นะคะ เดินบริเวณทางนี้นะคะ ถูต้นไม้หวาแม่วาดยังมาหยัง มีน้องสุนัขจรจัดด้วยนะคะ อ้าว บิ๊กซี บิ๊กซีมาทำอะไรคะ บิ๊กซีมาทำอะไรคะ ผู้ที่ไม่เคยห่างหายนะคะ เดินออกไปไหนก็ต้องเดินตามมาด้วยนะคะ มาแล้วมาแล้ว โอ้รักแรกหนูก็มาด้วยเหรอครับ โอ้ยเว้ยเว้ยเว้ย พี่นาตยาได้ยังนั่นน่ะ บ่เอาเด้อบ่เอาเด้อ ไปแล้ว บายบาย โอ้ มาโซ่ขี้โพยังอยู่หม่องนี้ อู้เบิ่งเพิ่นเฮ็ด ไปแล้วไปแล้ว น้องกวางรอแม่วาดก่อน มาเด้อ ตามมาเด้อแม่วาดเด้อ อู้นี่นะคะแม่ซียุงเยอะมากเลยนะคะ ยุงเต็มเลย <laughs> เป็นการผ่อนคลายของช้างนะคะ ที่ได้ถูต้นไม้ได้เดินเล่นนะคะ ดูพี่นาตยา ได้หญ้ากินพร้อมเพิ่น โอ้ ดูนะคะ เขาพากันไป เล่นดินมานะคะ เต็มหลังเลยนะคะดู ก็สิสำบายเพิ่นเนาะ ปล่อยให้เดินตามธรรมชาติเลยนะคะ เดินไปเลยนะคะ แล้วแต่เขาอยากจะเดินไปไหนนะคะ แต่เขาก็จะไม่เดินไปไกลนะคะ ก็รู้ที่นะคะ เขาก็เดินอ้อมไปนี่แล้วก็เดินกลับไปบ้านคืนเหมือนเดิมนะคะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแม่วาดแม่วาดอย่าเพิ่ง ให้น้องกล้วยย่างขอแซงก่อน โอ้เห็นแต่บั้นท้ายเพิ่น ไปไสนั่นน่ะ ไปไสไปไส โอ้โห มาเด้อมาเด้อ มาเด้อ ไปแล้ว เดินหนีไปแล้วนะคะ พากันย่างเฮ็ดหยังกันน่ะนะฮะ เสียงกระรอกร้องนะคะ เขาอยู่ตรงต้นไม้นะคะ เต็มเลยนะคะ เขาจะชอบอยู่ทำรังอยู่บนต้นไม้นะคะ พี่นาแต่ยากมาเด้อ เฮ้ย เว้ย หือ โอ้ย เอ้ยพี่นาแต่ยากกินยังอะน่ะ พ่อ ไปแล้วแม่วาดไปแล้วไปกันเด้อ ทางนี้ออกไปได้ดิ ถอยหลังเด้อถอยหลัง มาเร็วมาเร็วมาเร็วมากลับทางนี้เร็ว เร็วเร็ว มาเด้อแม่วาดเด้อ พ่อไอ้ รังตรงนี้อะที่ว่าอยู่ข้างบนอะพ่อแสดงว่าเขาหนีรังแล้วเขาไปแล้ว
ไปแล้ว
เด้อมาเด้อ ต้นไม้เยอะมากเลยนะคะอยู่ตรงนี้ โอ้ไปไหนต้น ไปไหนกินต้นข่อย ออกมาแล้วนะคะ ไม่ว่า โอ้กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อน มาเด้อไปกลับบ้านเด้อ เร็วเร็วเร็ว ค่ะก็ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวหนูก็จะขอ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ อย่าลืมนะคะ ฝากแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจนะคะ ของครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ ก็ ต้องขอขอบคุณแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่รักและก็เอ็นดูสองสาวของเรานะคะ ก็จะเป็นชีวิตประจำวันนะคะ ตอนเช้านะคะ ก็จะทำความสะอาดให้เขานะคะ ตอนเย็นแล้วก็พาเขาออกเดินเล่นนะคะ พาเขาไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็ออกเดินเล่นนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ